แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับวันนี้นะครับโซนที่น่าสนใจนะผมมองว่ากราฟราคานะครับเขามีโอกาสลงมา ทดสอบโซนด้านล่างนะครับช่วง 4051 นะฮะ ก็จะเป็นกรอบโซนนะครับ 40ถึง51 นะครับโดยประมาณเนาะ แล้วก็ ในจุดล่าสุดนะครับที่กราฟราคาเขาเบรกลงมานะ มีการเบรกกรอบ trend line แต่ว่า จุดกลับตัวนะครับใกล้ที่สุดนะก็น่าจะเป็นจุดนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาลงมานะฮะชุดนี้ลงมาเราสามารถ confirm buy ได้เหมือนกันนะครับ เพราะผมจะมองว่าเขามีการกวาด liquidity ลงมาแล้วก็ ลงไปใช้โซน ชุดนี้อาจจะมีการกลับตัวขึ้นต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นโซนแรกนะครับเราจะดูกันที่โซนนี้ก่อนนะครับต้องมีการ ปรับตัวเป็นโครงสร้างเห็นชัดเจนก่อนนะครับชุดนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างนะครับก็เหมือนกันนะครับ รอการกลับตัวก่อนนะครับภายในโซนเนาะก็จะเป็นโซน demand ทั้ง2โซนนะฮะ เป้าหมายต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเขาขึ้นต่อนะครับเขาจะไปไหนต่อได้บ้างนะฮะ ผมมองว่าจุดเนี้ยเขามีโอกาสขึ้นมาถึง นะครับก็จะเป็นช่วง 4082.37 นะฮะก็จะเป็นกรอบโซนนะ 82ถึง92 นะครับ range ของโซนนะครับอาจจะกว้างนิดนึงนะแต่ก็ เราต้องดูสัญญาณกลับตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น กรอบโซนเนี้ยไม่ได้กว้างมากนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ โครงสร้างการกลับตัวนะครับแบบนี้ เพราะว่าเราจะใช้ supply ในส่วนของโครงสร้างเล็กนะฮะในการ วางจุด entry นะฮะประมาณนี้ โซนอัปเดตนะครับจะมี3โซนนะ 40 40 ถึง 4051 แล้วก็ 4057 ถึง 4064 แล้วในส่วนของโซนด้านบนนะครับ ก็จะเป็น 4082 ถึง 4092 นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟลงมาภายในโซนนะ เรามี confirm ว่าเราเข้าเทรดเนี่ยเป้าหมายก็คือ high แรกก่อนอันดับแรกนะครับ 4077 นะ เป้าหมายต่อไปก็คาดหวัง 4082 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของภาพใหญ่นะครับ เดี๋ยวดู H1 นะครับ ว่าเขาบอกอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ H1 นะครับ ก็จะมีโซน ถ้าเกิดว่าโซนด้านบนรับไม่อยู่ก็จะมี โซนด้านล่างนี้เลยนะฮะที่รอรับอยู่ก็จะเป็น 4017 ถึง 3997 นะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟลงมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู confirm ที่โซนด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นก็ใช้โซนที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะแคปจอนี้แล้วก็ อัปเดตเข้าไปในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็อัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่อยู่ในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ